สวัสดีวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 มาแปลงขาเขี่ยที่คลองขลุงกำแพงเพชรบ้านอะไรนะครับ
บ้านหนองกระทุ่มครับ
บ้านหนองกระทุ่มนะครับ สภาพยังใหม่เลยครับ ใหม่สี ใหม่เหล็กด้วย ใหม่น็อตด้วย แบบนี้บล็อกยิงได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไล่เบาครับ <laughs> ลูกค้าบอกแปลงขาให้หน่อยนะ บอกชุดมัดมีปัญหาข้างหนึ่ง ผมว่าแปลงขาแล้วก็ไม่น่าจะต้องทำชุดมัดแล้วมั้ง ปกติแล้วเป็นอย่างนั้น แล้วทำไมปุ่มมันหายเส้นหนึ่งอะ มันมัดไม่พร้อมกันบ่
ครับพี่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อยู่ลึกนะครับ นี่อยู่ลึก อันนี้อยู่ฝั่งนี้ อ๋อ มัดไม่พร้อมกัน โอเค ขาเขี่ยเป็นยังไง มันช้าเหรอครับ โดยรวมยังใหม่เลยครับ ยังใหม่อยู่ ใหม่สี อันนี้เป็นงานซ่อมมาจากลุงหงา สวยยังไม่มีหักนะครับ โอเค โอเค มีระบบดึงล็อก ล็อกล้อนะ ล็อกล้อ เต็มระบบเลย มาถึงเราแล้วก็รื้อตัดเหมือนเดิมครับ อ่ะ เดี๋ยวดูกันต่อไป ได้ทำการรื้อออกมาแล้วนะ ตอนนี้มีชุดขาเขี่ยข้างใน อันนี้ยังสวยอยู่นะครับ สวยอยู่ ตัดออกแล้วนะ ตอนนี้ชุดขาเขี่ยชุดเนี้ยเจ้าของเก่าขายนะครับ ชุดนี้นะ อยู่กำแพงเพชรคลองขลุงนะ ขาย 10,000 บาทนะ ติดต่อมาได้นะครับ แต่เจ้าของขายราคานี้เลย โซ่แน่นๆนะครับ นะ โซ่ดีนะครับ ขาเขี่ยสวยนะครับ ไม่มีรอยสึกหรอเลยนะ ยกรางยกอะไรนี่หมดเลยนะ 10,000 บาท ถ้าจะเอาก็ติดต่อมาได้เลยครับผม อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะ ซากเก่า ซากเก่า เอาไว้ขายเศษเหล็ก <laughs> นิว 276 ครับผม แปลงขายที่บ้านหนองกระทุ่มครับ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ติดตั้งขาเขี่ยเรียบร้อยนะ ตั้งขาเขี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำระบบนี่ฝาท้ายแบบบานพับ พอดีรื้อประตูมาครับ ข้างหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับ ย้ายที่ ใช้บูชครับ บูชเหลือ ติดตั้งร่องเชือก แบบพิเศษครับ จะดูว่าก้อนออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวอัดก้อนดูก้อนกัน อ้าวเทแล้วครับเทแล้ว โอ้ยยังขันรอบต่ำอยู่เลย เร่งรอบไป 1,500หน่อย เอารอบเร็วกว่านี้หน่อย เร่งรอบไป 1,500ครับ เร่งรอบสูงๆหน่อย
รอบสูงอะ
รอบสูงไม่ต้องช้าแล้ว โอ้ลองเชือกขึ้นเลย อะไรลองเชือกขึ้นแล้ว ได้ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ ไม่มีกันครับ เอาขาเตะนะครับเตะเข้าเตะเข้าไปเลย เออ อันนี้แนนว่าที่นี่ เดี๋ยวเราเบิ้งก่อนสอง โอ้หนักแต่ว่า โอ้ โอ้ เบิ้งลองเชือกเห็นปะ งามบ่ งามกว่าเก่าวะวันนี้ ไปพูดเลย มาดูก้อนนี้จะตรงไหม ดูท่าทางจะตรงนะ โอ้แน่นนะครับแน่น โอ้ ตรงตรงตรง เออ พลิกพลิกพลิกดูแน่นวะบัดนี้ สองข้าง โอ้ใบมีดยังพับอยู่ ยังไม่ค่อยตรงนะเดี๋ยวแต่งอีกนิดนึง ก้อนก็ค่อนข้างจะตรงนะครับ ตรงเดี๋ยว ดูเหมือนเชือกจะไม่แน่นบางตัว กลมสวยแล้วโอเคสวยแล้ว มีร่องเชือกนะครับร่องเชือกทำให้มา ได้แน่น ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวรอทั้งหมดก่อน มีดยังมีพับอยู่น่าจะใส่นี่ น่าจะดีแล้ว จับโยนเลยครับหอบโยนเลย หอบโยนเข้าไปเลย เอาดับเครื่อง เป็นไง เบาไหม เหมือนในคลิปไหม
เหมือนเลยพี่
เหมือนไหมทีนี้ ดูก้อนเป็นไงมั่งนี่ขายออกเลยนี่ ขายออกจากของเก่า หนักไปไหมนี่
หนักนิดนึงพี่
เป็นไหม เอาเข้าหรือออกอีก <laughs>
เนี่ยต้องเอาออก
บอกแล้ว บอกแล้ว ถ้าทำร่องเชือกแล้วมันจะแน่นแบบนี้แหละ แต่ที่บอกเมื่อคืนน่ะ บอกว่าอันเฮ็ดให้ลูกค้า <laughs> 40-50 โลเลยเนี่ย
โอ้ ก็อยู่กับเชือกมันนั่นนำมั้ง
บ่ เป็นนำร่องเชือก
เอาอีก เออ มันอยู่กับเชือกมัน
เดี๋ยวลองวิ่งนาดูว่าเป็นยังไง คอยปรับเอาว่ามันเอียงอะไร อันนี้ก็ปรับเข้ามาสุดแล้วเนาะ ก้อนก็ตรงโอเค นี่หน้าตัดนี่ออกมาสวยเลยเนี่ย หน้าตัดออกมาเสมอเลย ตรงนี้ไอ้ตรงเชือกที่ว่ามันตัดไม่เท่ากันก็ดีขึ้นมา หลังจากที่เปลี่ยนโรลเลอร์ตัวนี้ไป เปลี่ยนไปก็ดีขึ้น ก็ถ้าไปสักพักพอถ้ามันติดก็ ถ้ามันไม่ดีก็เปลี่ยนตัวนั้นใส่เลย แก้ปัญหาไป นี่แก้ปัญหาชั่วคราวใช้ไปก่อน กว่าจะนั่นก็น่าจะอีกหลายงวดอยู่แหละ กว่ามันจะสึกเนาะ ครับ โอเค พอใจไหมนี่
พอใจครับ แน่นไหม
แน่นดี บอกแล้วไม่ต้องขันแน่น ขันแน่นแน่นกว่านี้อีก
นี่ถ่ายออกขึ้นเยอะเลย
เออ ถ่ายออกเยอะกว่าเดิมเลย อะไรเนี่ย โอ้โห 4 นิ้ว เอา ยกไหวไหม ยกไหวไหม อันนี้ฟางเก่าเก็บด้วยนี่ ฟางใหม่จะขนาดไหนนี่ เดี๋ยวเอาไปปรับแต่งหน้างานเอาเด้อครับ
เอาไปแต่งหน้างาน
เออ ปรับแต่งหน้างาน
เพราะว่าช่วงนี้เราคอยฟางเข้า ฟางเข้าหนาไม่เหมือนกัน
ครับ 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 ดูอาการเอา โอเค เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างก็แนะนำให้ไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ไปลงนะปัก แล้วแต่ครับ นะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวกลับก่อน สวัสดีครับ